เห็นหน้าหนูด้วย นี่ค่ะทุกคนก็กิน
ไม่ต้องที่ไหนบ้าง
หมูกระทะ นี่ค่ะ เป็น มีวุ้นเส้นมีโยปูอัดนะคะทุกคน อยากไปสาธิต อร่อย กำลังรีวิวอยู่เลยพ่อ ฉันทำรสชาติแบบยังไม่เห็นหน้าเลย ขาวอ่ะ มองเข้า มองเข้าไปไม่รู้อ้าวขาแข็งไม่ชอบกินเลยไม่ชอบกินขาแข็ง อุ้ยแต่ว่าไปมือหนูก็เรียวเหมือนกันนะ
เขาดูมืออ่ะเรียวไหม
ก็เรียว
เรียว
เรียวไหมเรียวไหมไม่รู้
ไม่รู้
ก็เรียวอยู่ก็เหมือนฉันอะ
รู้ตัวเองว่ามือเรียว มือยังไม่มือเรียวแต่ก็มือเรียวไม่เท่า
ว่ามือเรียวเหรอมือเรียวมาก
น่าตัวเองมากเลยอ่ะ
ไป
ตัวเองมากเลยก็คือแบบมันมีคาถาของพระนะมันคือไม่มันคือคาถาธรรมการหรือว่าหนูจะเต้นอยู่บนแบบเก้าอี้ในห้องน้ำในห้องน้ำใช่ป่ะทำไมไม่รู้อ่ะฉันจะอยู่ฉันก็เต้นอยู่ใช่ป่ะฉันก็หยิบอันนั้นลองทำไมไม่รู้ตอนที่กำลังเต้น
หยิบอะไรนะ
หยิบที่ฉันจดมาที่ฉันที่ฉันหยิบอะไรไม่รู้เปิดตัวเองมากเลย
อยู่ดีก็มาอยู่ดิ
ไม่แต่ห้องเห็นหมดเลย
แล้วเพื่อนในห้องถามเราถามว่าอะไร
ไม่ได้ถามจำไม่ได้นะแต่ที่จำได้แบบก็ตลกตัวเองมาก
จำไม่ได้แบบ
เป็นครั้งแรกที่กินน้ำเออน่ากลัวแม่มีไปได้นะ
อร่อย
แข่งกัน
เออ
ไม่เอาทำอะไรนะ
ฮัลโหลจ้าสวัสดีค่ะทุกคนไม่มีอะไรทำอีกแล้วเพราะอิ่มแล้ว เราก็จะมาเล่นทาย จังหวัด ไม่ใช่ทายภาคของจังหวัดนะคะเรายกตัวอย่างมาสี่จังหวัดแล้วนะอย่างแรกกำแพงเพชรอยู่ภาคอะไรภาคกลางฮะกำแพงเพชรนะ ผิด ภาคเหนือ ตอนไหนไม่รู้ต่อไปตราดอยู่ภาคอะไรตราด
ภาคใต้ ตอนบน
ฮะ ไม่รู้ แล้วก็ ชัยนาท
ภาคกลางเนาะภาคกลาง
ขอนแก่น เดี๋ยวเราขอไปถามย่าเราเดี๋ยวเราจะขอไปถามย่าเราก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเราจะฝากเดี๋ยวเราไปด้วยดีกว่าเอาไปด้วยกัน เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ยกตัวอย่างมาสามจังหวัดค่ะ จังหวัดไหนก็ได้ เอาแบบไม่ยากอยู่ กระบี่กระบี่ โอเคค่ะต่อไป
ภูเก็ตใต้
โอเคค่ะ
เรียนห้องหลังไปถ่าย
ใหม่จากสถานที่หนูมาแพ้
ง่ายอ่ะ
งั้นเรานะทุกคนรู้ใช่ไหม
ภาคใต้
เอ้ยถูก ภาคใต้ตอนล่าง
ไม่ต้องตอนบนตอนล่างตอนกลาง
อะไรอะไร
เห็นไหม
น่านอยู่จังหวัดอะไร
เฮ้ยน่าจะไปแล้วเหนือ
น่าน ไม่เป็นไร ผิดเหนือตอนล่างใช่ไหม
มันจะไม่มีตรงมีตอน
เออทำไมฉันไม่รู้ฉันไม่ค่อยได้เรียนครูก็สอน สอนแต่ไม่จำ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปถามคำถาม ช่วยคิดหน่อยว่า จังหวัดอะไรบ้างนะ
มันอะไร
เอาหมดแล้วก็มันก็ได้ที่แบบอยู่ภาคไหนไม่รู้จัก
มันไม่ยาก
ถ้ามันถึงภาคมันไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ไป
เอาไปแล้ว
เลย
ภาคเหนือ
อะไรไม่รู้
เอาจังหวัดอะไรอีก
ใช่ไหม
สี่ มาโอเค เลย
กินแล้วอ่ะ
เขียนให้หมดเลย
หนูไม่ได้กิน
คนละชิ้น
ไม่ตักได้
ภาคเหนือ ยังไง
ภาคเหนือ
มาเล่นอย่างนี้ดีกว่า พี่พูดว่าชัยนาทเขาก็ต้องพูดว่าชัยนาทสุพรรณเออ
อะไร
อะไรอ่ะ เอาแบบจอช้างนะ
เออได้เอาช้างมา
ไม่แบบสมมติฉันพูดชัยนาท
ทำหัวทำหัว
แล้วก็น่านมาลงท้ายด้วย
มันหนูก็ได้
นอนน่าน
นี่เราจังหวัดอะไร
เชียงใหม่
เฮ้ยมาเหรอมา
มันจะไปมีอะไร
มุกดาหาร
เออ
หา
มีเหรอไม่มีนะ
เขาพวกไงไม่มี
ไม่มี
ตักเข่งด้วย
ทุกคนค่ะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน
เห็นพี่แพลวด้วย
อร่อยมาก
เห็นแม่ด้วย
เรากำลังจะกลับนะคะทุกคน อร่อยมากเลย อิ่มท้องมากมากค่ะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะ คืนนี้